สวัสดีครับกับช่อง Rich Thai นะครับ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ลดน้ำหนักเนาะ บ้านแบบบ้านๆนะครับเนื้อเน้นๆนะครับ แต่ไม่ใช่ แบบทำให้กล้ามเนื้อ firm นะ คือลดน้ำหนักอ่ะไปดูน้ำหนักผมก่อนครับไป ก็ตามร้านสะดวกซื้อก็จะมีที่ชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ขอเท้านิดนึง ชั่งนะครับ ก็จะดูผมประมาณแปดสิบให้แปดสิบนิดนิด แปดสิบสอง แปดสิบสองเนี่ยผมเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วครับก็ดูนะครับ อันนี้คือ เท่อันนี้คือ นะครับบางทีเสื้อพังไม่ได้นะครับ จะให้เหลือสักเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง เจ็ดโล เดี๋ยวจะเอาลงเจ็ดโล การลดน้ำหนักนะครับ มันมีอยู่สามหลักใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องกิน สองเรื่องออกกำลังกาย สุดท้ายคือการนอน ถ้ากินดีกับออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนมันจะตามมาเองครับ ถ้าไอ้สองอย่างแรกไม่ดีเนี่ยไอ้อย่างที่สามยังไงก็พัง ง่ายๆบ้านๆแบบนี้แหละ อืม แล้วก็ทำตามไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการให้มันซับซ้อนพูดเลยเยอะแยะไป
Throw your hands up if you with it. Drop it.
หมดยังครับ
อะไรครับผม
ขนมจีนใช่บอ
ใช่ครับ อารมณ์จีนอะไรดีครับ
มีแกงเขียวหวานไหม
นี่ครับผม
เอาขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ครับ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกขนมจีนครับลดน้ำหนักอยู่
อ๋อ ใช่แคลอรี่มันต่ำใช่ไหม เออใช่แคลอรี่มัน
ใช่
Throw your hands up if you with it. Drop it.
ก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้การลดน้ำหนักสำเร็จก็คือ จะทำให้มันเป็นเรื่องทรมานครับ ทำให้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า สบายๆเบิร์ดๆอย่างเช่นการกินที่บอกว่าเฮ้ยต้องอดข้าวไม่ใช่ครับ แค่ลดนะฮะ ไม่ให้อดนะแค่ลด จากที่เคยกินเป็นข้าวก็เป็นเส้นแทนนะครับ แล้วก็ แต่ว่ากินเส้นเนี่ยไม่ใช่สั่งมาทีสี่อ่าบะหมี่สี่ก้อนอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าปริมาณมันไม่ลดลง มันก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตนะครับ เพิ่มโปรตีนกับผัก แต่พวกนี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ให้อด ลดมัน ในปริมาณที่ น้อยลง นะครับ อย่างที่แม่ค้าขนมจีนบอกว่าอ๋อน้ำหนัก แคลอรี่มันต่ำกว่าใช่ไหมถูกส่วนหนึ่งครับ มันแคลอรี่มันก็มันก็มีแหละมันคือคาร์โบไฮเดรตแหละแต่ปริมาณนี่สิ ผมก็ คือผมกินข้าวมันก็จะเยอะใช่ไหมเนี่ยเส้นอย่างน้อยมันก็น้อยกว่าข้าวแล้วนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียว เพื่อให้อยู่ท้อง สังเกตทำไมคนอีสานไม่ค่อยอ้วนจะ มีกล้ามเนื้อเพราะว่าเนี่ย พวกเขากินข้าวเหนียวไม่อิ่ม ไม่อิ่มเป็นคาร์โบไฮเดรตที่อิ่ม นะ เขียวหวานก็มีกะทิผมก็ยังกินของอร่อยอยู่นะครับอย่าทำให้เป็นเรื่องทรมานเนี่ยคือการกินของอร่อยได้อยู่ทุกอย่างเลยแต่แค่ลดปริมาณ นี่คือเรื่องของการกินเนาะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะครับไปเรื่องของการออกกำลังกายวันนี้พานักบอลไปซ้อมด้วยสำคัญก็คือนี่ ของเหลว ปกติแม่งก็คือน้ำอัดลมน้ำตาลเบียร์ทำให้แบบอ้วน น้ำเปล่าครับอันนี้ต้องอันนี้ต้องบังคับตัวเองนิดนึงให้กินน้ำเปล่า ทำจริงกินจริงครับ ตั้งแบบนี้เห็นไหมขนมจีนหายไปแล้วอยู่ในท้องนี่ กะทิอยู่ในท้อง น้ำตก โปรตีน เน้นๆนะครับเดี๋ยวจะกินให้หมด ให้ดูก่อนว่าผมเน้นที่โปรตีน นะครับแล้วก็ ข้าวเหนียวกินไปครึ่งแล้วพอ อันนี้คาร์โบไฮเดรตให้มันอยู่ท้องเป็นอาวุธลับนะครับของชาวอีสานนะครับที่ทำให้หุ่นไม่อ้วนจนเกินไปมัน อย่าให้ตัวเองหิว ไม่ใช่อดอดอยากอยากไม่ได้ลดน้ำหนักเนี่ยห้ามอดอยากครับกินให้อิ่มครับแต่อิ่มด้วยโปรตีน แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตนิดหน่อย ผักอะไรพวกนี้มันก็อยู่ในอาหารที่คุณกินอยู่แล้วนะครับผลไม้ก็เสริมเอาแต่ ต้องอิ่ม อิ่มด้วยโปรตีน แล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายมันก็จะ burn ออกไปเอง นะครับมันจะค่อยๆมันจะไม่มันจะน้ำหนักไม่ใช่มากขึ้นอ่ะมันมีแต่จะค่อยๆลดลง นะ ถ้าทำตามช่อง Rich Pie นะ เราจะไม่ทรมานตัวเอง เราจะลดแบบไม่เสียสุขภาพนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ทำไปพร้อมๆกัน
Throw your hands up if you with it, drop it.
เดี๋ยวอเล็ก physical check ห้าโลสองรอบเหมือนเดิมครั้งที่แล้วมันยี่สิบแปดนาที ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นแต่ถ้าถ้าถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรนะโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาเดาะบอลนะครับเพราะผมไม่ชอบวิ่ง ในการออกกำลังกายของผมผมเรียกเดาะบอล เดาะบอลมันก็คล้ายๆวิ่งอะแหละนะครับให้มีการขยับออกกำลังกายคือเดินก็ได้วิ่งก็ได้อะไรก็ได้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีเดาะบอล ครับผม
Throw your hands up if you with it, drop it.
จากกลางวันนะครับจนมืดแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว กินมื้อเช้าเป็นกาแฟกลางวันเป็นขนมจีนน้ำตกข้าวเหนียวเอาไว้ให้อยู่ท้องนะครับถึงมื้อเย็น หลังจากออกกำลังกาย น่าจะเป็นสลัดนะครับ เดี๋ยวจะไปหาสลัดไก่ทอดนะครับ
Shall we have breakfast together?
ก็นี่นะครับ เป็นมื้อเย็นนะครับอย่างที่บอกนะครับ สลัดไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีซูชิสาหร่ายนะครับ เป็นข้าวปั้นเป็นคาร์โบไฮเดรตเล็กๆอย่างที่บอก อันนี้เน้นเป็นผักนะครับ พวกแร่ธาตุนะครับ พวกวิตามินแล้วก็ไก่เป็นโปรตีน ก็มีครีมสลัด spicy นะครับ อย่าทรมานตัวเองนะครับ ของอร่อยกินเข้าไปนะครับ อย่างครีมเนี่ยก็กินได้ แต่ในปริมาณที่เหมาะสมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ การกินออกกำลังกายแล้วก็การนอนครับ ต้องสมดุลนะครับ การลดน้ำหนักมันถึงจะไม่เสียสุขภาพนะนี่คือลดแบบไม่เสียสุขภาพ ไม่ทรมานตัวเองควบคุมปริมาณการกิน ควบคุมสิ่งที่กิน ลดคาร์โบไฮเดรตเพิ่มโปรตีน ให้อิ่มกับโปรตีน แล้วก็อย่าลืมพวกผักนะครับวิตามิน แล้วเดี๋ยวพฤหัสหน้านะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา วันนี้คือวันที่ สิบสี่ ตุลา เนี่ยไปสิบสองโล เดี๋ยวดูว่าพฤหัสหน้าจะเหลือกี่โล ลงกี่โล หรือไม่ลงเลยนะครับ รอ อี พี หน้า สวัสดีครับช่อง Rich Pie นะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ